โอ้โหนี่ครับ ใส่สวยๆเลยนะครับ นักเอื้อ
ต้องจับอย่างนี้ของพี่ก็ต้องจับแบบนี้ นี่
<laughs> ดูครับ เพียบเลย ใส่สวยๆด้วยนะครับ ก็จะมีตัวเล็กส่วนน้อย และนี่ของผมสองคนแม่บ้าน
ของเขา
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพียงน้องนานา FC ทุกท่านครับผม ครับ วันนี้มาหาตกปลากันนะครับ นี่หมายของผม มาครับ ก็วันนี้นะครับ ตกกับเหยื่อไส้เดือน มาเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะหมานขนาดไหน โอ้ย โอ้โห ใส่สวยอยู่ครับ ตกกันไปเพลินๆนะครับ โอ้โหนี่ครับ ใส่สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ <laughs> มาอีกแล้วนะครับ ฝนก็กำลังจะตกนะครับ ย้ายหมายครับผม หมายเมื่อกี้หมดตัวนะครับ มีอยู่ไม่กี่ตัวเลย ขยับหมายไปเรื่อยๆนะครับ หมายเมื่อกี้ตัวค่อนข้างที่จะตัวไม่โตเล็กเกินนะครับ โอ้อีกแล้วนะครับนี่ ตัวตีดอีกแล้ว โอ้โห โอ้ยนี่ใช้ได้หน่อย <laughs> รุ่นนี้เอาได้นะครับทำเหยื่อดักปลาไหลได้ หลุดนิดเดียว โอ้ ก็มีเหล็กมั่งโตมั่งนะครับ โอ้โหโอ้โหหลุด โอ้โหตัวบักเอฟ <laughs> อย่างใหญ่เลยครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้ยมาแล้วครับ อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ไม่รู้ว่าแม่บ้านกับพี่สาวไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วนะครับ อยู่กันคนละที่ วันนี้มา3คนครับผม โอ้มาครับ โอ้ นี่ครับ โอ้โห นี่ เอานะครับรุ่นนี้ อุ้ยมาครับโอ้ โหเนี่ย สุดยอดครับตัวนี้ นี่ครับโอ้โห สวยงาม <laughs> โอ้ย ใช้ได้อยู่ครับตัวนี้สวยอยู่ โอ้ยตัวนี้ตัวตีเดียวนะครับปล่อย ก็ตกแบบคัดๆนะครับ ตัวไหนเล็กก็ปล่อยคืนตัวไหนใหญ่ก็ เอานะครับ โอ้โหไม่อยู่ โอ้ยมาแล้วครับโอ้ ยตัวนี้ไซส์สวยครับ นี่ โอ้โหเหลืองอลามเลยครับ โอ้มาแล้วครับนี่ ใช้ได้อยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ เหลืองอลามมาเลยนะครับ <laughs> ใช้ได้อยู่ เก็บเล็มเรื่อยๆนะครับ โอ้ยตัวตีดเดียวครับ <laughs> ว้าว โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วนี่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  โอ้โหเฮ้ยนี่ครับ ใส่สวยเลยครับตัวนี้ นี่ โอ้ย
หัวจะเล่น
อย่างนี้มีสิทธิ์โอ้ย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 โอ้โห ว่าแล้วครับแบบนี้มีสิทธิ์
เราก็จะมานั่งแกง
<laughs> นี่อ่ะ มาเลอะเตอะเลย ใหญ่ครับ <laughs> โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห โอ้โห นี่ ใสสวยนะครับนู่นแล้วนู่นนะครับแม่บ้านกำลังงัดอยู่นู่นโดนแล้วนะครับ <laughs> แต่ตัวตีเดียว <laughs> แล้วนู่นนะครับพี่สาว ลิบๆอยู่นู่น เห็นคันเบ็ดไวๆนู่นนะครับ <laughs> นี่ อันนี้ของผม นู่นตะแคงข้างมาเลย <laughs> แบกคันเบ็ดเดินมานู่นแล้วนะครับ เขาจะมาหาแม่บ้านตรงนี้นะครับเขาจะมาอยู่แอบกัน ไปเราลุยต่อเลยครับ เดี๋ยวฝนจะตกซะก่อนดูนะครับนู่นนะ มาเป็นขอบเลยอุ๊ยไปแล้ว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  ไปแล้ว โอ้ย ปลาอะไรกินแบบนั้น โอ้ยกินตั้งแต่เมื่อไหร่ อยู่ด้วยนี่ นี่หลุดนี้ใช้ได้นะครับเอา สวยอยู่
ก็ได้เหมือนกัน
<laughs> นู่น แม่บ้านก็ได้นะครับ พี่สาวจัด ฝั่งตรงข้ามเลย <laughs> สามมุมเลยนะครับ ต่อครับ อุ้ย ว่าไง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห คนอยู่ฝั่งนู้นมองเลยครับโอ้โหดูเขามองเลยครับ ดู <laughs> อยู่ฝั่งนู้นมองเลยนะครับนู่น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  <laughs> นี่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 
ไม่ต้องมาโชว์
โอ้ยโอ้โหนู่นก็โดน
ตัวเท่าไหร่ดูหน่อย
2 นิ้ว
โล8
<laughs> โอ้นู่น ไซส์ใหญ่ครับแม่บ้านโดนอีกแล้ว มัวแต่มองเขา โอ้โหมาแล้วครับนี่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  ต่อครับ ว้ายมาอีกแล้วนี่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  แจ๋ว <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จมจม จม โอ้โห ยังครับยังไม่มั่นใจ ปล่อยให้ลากให้ดีเอาให้มั่นใจก่อนนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ปั๊บอยู่ครับอยู่อยู่ นี่โอ้โห <laughs> แหลม ไปแล้วครับไปแล้วครับ ปั๊บโอ้ย นี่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 
เอ๊
เอาได้อยู่ครับ นี่ ดูแม่บ้านครับนู่นแม่บ้านจัดใหญ่ จัดใหญ่เบ้อเร่อเลยครับโอ้ยเดี๋ยวซูมไม่ไปด้วย <laughs> โอ้อยู่ไกลเกิน นู่นนู่นแม่บ้านจองใหญ่เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ถือว่ามา เที่ยวกันนะครับมากินลมชมวิว มาสนุกสนานกันหนึ่งวัน <laughs> ปกตินะครับเขาก็จะมากัน2 คนเขา แต่วันนี้ผมก็ขอมาแจมด้วยนะครับเพื่อที่จะหาเหยื่อดักปลาไหล นี่ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แล้วไปแล้วโอ้ย ป๊อบไม่อยู่ไม่อยู่ มาอีกแล้วครับโอ้โหตัวตีดเดียว <laughs> สะสมครับ พอดีเหยื่อหมดครับให้แม่บ้านเอาเหยื่อมาให้ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว หยุดหาย มาอีกแล้วครับนี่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  โอ้โหติดเดียว ใช้ได้อยู่ครับเหยื่อดักปลาไหล แย่แล้วนะครับ ฝนตก นู่น นั่งเรียงแถวกันเลยนะครับ โอ้โห นั่งจับเจ้า ก็เดี๋ยวเราก็จะพอกันแล้วนะครับก็ถือว่าได้พอสมควรแล้ว และอย่างหนึ่งก็ ฝนลงแล้วนะครับ ขืนสู้ต่อก็เดี๋ยวโทรศัพท์เปียก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะกลับก็ได้กันไม่น้อยแล้วนะครับอยู่ที่ซาเล้งก็ยังพอมีอยู่อีกแล้วก็ อยู่ในถุงอ้วนนี่ก็ ถือว่าเยอะพอสมควร3คนนี่ พอฝนตกปุ๊บปลาหยุดกินเลย มาแล้วครับโอ้ยนี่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  โอ้โหติดมายังไง <laughs> เอาครับเก็บครับผม ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูผลงานของผมนะครับ ก็ผมหยุดตกแล้วนะครับพอดีเหยื่อหมดเดี๋ยวให้แม่บ้านกับพี่สาวก็ตกเล่นๆไปก่อนนี่ เอีย โอ้โห นี่ครับดู มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ มีทั้งไส้ปลาแมวไส้ดักปลาไหลและไส้ปลาคนนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับตัวก็ไม่เล็กเกิน ของแม่บ้านกับพี่สาวนะครับโอ้โหดู ของพี่สาวรู้สึกค่อนข้างที่จะหนักแน่นนะครับ เหมือนจะเยอะ <laughs> ดูครับนู่น <laughs> ดูนู่น ไปครับเดี๋ยวเราไปดูของเขากันว่าได้คนละเท่าไหร่แต่ของผมนี่ แค่นี้ก็เทแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูของเขาดีกว่า หยุดแล้วนะครับผมเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเรามาดูของแม่บ้านเขา ยังไม่หยุด <laughs> โอ้โห ไหนไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ โอ้ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับนี่นี่นี่สองคนดู แล้วยังเหลือที่รถอีกนะครับ
ยังอยู่ที่รถอีก
โอ้โหสุดยอด แล้วนี่ยังน้อยนะครับ ของผมสองคนนี่
เจอของพี่สาว
รวมกันนี่
<laughs> ไม่เท่าของพี่สาว
ยังไม่เท่าของพี่สาว น่าจะได้นะครับสองคนรวมกันน่าจะเท่าของพี่สาว เขาคนเดียวนะครับ นู่นเขาอยู่ตรงนู้น กำลังมันอยู่ คันเบ็ดไว้ๆนู่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูของเขากัน <laughs> เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่
มาแล้ว
<laughs> ใช้ได้อยู่ โอ้ยถึงรถแล้วนะครับ โอ้โหเดินสขาลากเลย นี่ เดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้ของพี่สาวนะครับ ดูเลย คนเดียวอ่ะ โอ้โห นักตื้อ
ต้องจับอย่างนี้ของพี่ก็ต้องจับแบบนี้ นี่
<laughs> ดูครับ เพียบเลย ใส่สวยๆด้วยนะครับ ก็จะมีตัวเล็กส่วนน้อย และนี่ของผมสองคนแม่บ้าน
นี่ ของเขา
นี่
ตัว
โอ้
ของพี่วางก่อน ของเราสองคน
นี่ครับเอายกอีนี่ดูหน่อย <laughs> ดู <laughs> ของเราดูครับ นี่ อันนี้ของผมนะครับ สองคนกับแม่บ้าน สุดยอด เทใส่โพงเลย อย่าไปเทนะเจ้าของเขายืนมองอยู่
ไม่เทของพี่
เท
โอ้ย
นี่ นี่ มีปลากระดุกด้วย
ปลากระดุก
ก็ถือว่ายังพอได้นะครับ ได้กับข้าวอีกหลายวัน มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ เพราะว่าที่เอาไปนะครับ ที่มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ก็ตัวใหญ่ๆจะเป็น กับข้าวคนนะครับ แล้วก็ เล็กๆก็จะเป็นของแมวแล้วก็
เหยื่อปลาไหล
ของเหยื่อปลาไหลนะครับ นี่ โอ้โห นี่ครับผม แจ๋ว นี่
โอ้โหเหงื่อออก
โอ้โหเกือบโพง <laughs> นี่ครับ ครับผมผลงานวันนี้นะครับ ก็มาหาตกปลากัน3คนแม่บ้านแล้วก็พี่สาว นี่ครับ ก็ได้ผลงานมา เกือบเต็มโพงนะครับ ดู สุดยอด นี่อันนี้ของพี่สาว
โอ้ยแมงวัน ตอมเหยื่อ
ครับผม
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ปิดคลิปให้ด้วย
ครับผม <laughs> ปิดคลิปให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ครับ